สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็สิมาแจ้งเรื่องให้ทราบนะคะ คนที่ทำบุญผ้าป่าร่วมกับเจ๊แดงสร้างหลังคาเนาะ เพิ่นก็โอนมาตั้งหลายเดือนเลยเด้ หลายเดือนแล้วที่ลงวัดป่าพุทธรักษาเนาะ เรื่องตัดหลังปีใหม่ เจ๊แดงก็ยังบ่ทันได้นำถวายเนาะค่ะ วันที่ 13 สินำถวายค่ะ <coughs> ขอโทษด้วย วันที่ 13 วันที่ 12 เฮาสิแห่ผ้าป่ากัน แห่ผ้าป่า แล้วก็สิเอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม กินน้ำแป๊บหนึ่ง เพิ่งตื่น ตื่นนึ่งข้าว แล้วก็วันนี้แต่เช้าเลย แต่งตัวจะออกไปหาปู่นิรนาม ปู่นิรนามพรุ่งนี้จะไปหวยพ่อพร แล้วก็ปู่ปริศนาพรุ่งนี้วันที่ 10 วันที่ 11 เนาะ วันที่ 12 แห่ผ้าป่า วันที่ 13 เราก็จะทำบุญถวายเพิ่น แล้วก็ หลังจากนั้นก็สิไปเอาหวยทางใด วันที่ 12 13 14 หยุดสงกรานต์ แต่มีหม่องใดดีหม่องใดเด็ด เฮาก็เอามานำเสนอคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเท่านั้นนะคะ ความซื้อเป็นการเสี่ยง การเสี่ยง <laughs> เสี่ยงค่ะ เสี่ยง เสี่ยง ไม่มีใครคาดเดาคาดรู้ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการซื้อเนาะ เจ๊แดงไปซื้อตะพึดตะพือ ยังมาอีก สะท้อนแสงไฟ อ่านรายนามผู้บริจาคค่ะท่านผู้ชม คุณโนนาลี โลมูล 200 บาท คุณบุญส่ง บึ้งซ้าย 500 บาท น.ส. ธนกร มีสินชัย 200 บาท น.ส. พรชัย บุรวัฒน์ 400 บาท อ่านว่าผิดนะคะ พรชัยอีหลี คุณก้านเพชร ศรีไวย 909 บาทเนาะ 909 บาท คุณหนูเพียรแสงล่า 120 บาท ภาวิไล คุณภาวิไล คุณโชติ คุณธนพล คุณทันชนก คุณอลิสา คุณสะเทิงลำ หรือว่านามสกุลสะเทิงลำเนาะ 100 บาท คุณเบญญาภา ศรีบุญ 500 บาท คุณจู ลาภโชคไพศาล 1,000 บาท คุณดวงตา กันทรพัฒน์กุล 100 บาท คุณมยุรี สุวรรณคีรี 300 บาท คุณออส ณัฐพล 200 บาท คุณธีรยา อติรุตบ่อติวรุตนี่แหละค่ะ500 บาท นางทิตาลี กิจประเสริฐศรี500 บาท คุณปทุมวันสอนวง200 บาท คุณ สมบุญ ยวนกลาง300 บาท คุณพิสมัยบุนนท์800 บาท คุณทองหล่อสมรูป300 บาท คุณพกากองเงาทอง200 บาท คุณบุญเฮียงวุฒิ ชัยภูมิ200 บาท คุณกัญญาพัฒน์ ลิ้มประพันนี200 บาทนะคะท่านผู้ชม แล้วก็คุณพิมพร พิสิทธิ์ กมล ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยคุณพิมพรนะ2,000 บาทเนาะคุณมลิวันบุตรคำโชติ <coughs> บุตรคำโชติ100 บาท คุณพิมพรเพิ่นเป็นเจ้าของครีมอยู่แค่สกินเนาะเพิ่นฝากมานานละ2,000 บาท แล้วเพิ่นฝากมาใหม่อีกเนี่ยนี่5,000 บาทเนาะ5,000 บาท แม่นบ่ แม่น5,000 บาท เป็น7,000 บาทเพิ่นจนร่วมทำบุญสองรอบล่ะค่ะท่านผู้ชมคุณพิมพรเนาะ2,000ครั้งหนึ่งแล้วก็5,000ครั้งหนึ่งแล้วก็ต่อมาคุณ นางจินดาศรีสุวรรณ2,000 บาท คุณพิลาวัน มัญญชาติ บุตรชาติ ปรับยชาติอีหยังนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม200 บาท คุณประสิทธิ์พันวิจิตร500 บาท ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษมากๆด้วย คุณชัชดาพร ชิน โอ้ยชินแรงบอก500 บาท ขอโทษหลายๆเด้อค่ะชินแรงหรือชินทอง คุณแม่บัววัง หมู่กลางหวังหมู่กลาง500 บาท คุณยุพินเลืองอ่ำ200 บาท คุณกำพลอนุรักษ์1,000 บาท คุณพิมพรนี่5,000 บาทที่อ่านเมื่อกี้เนาะคุณสมพ่อสมพรพลเลือง1,000 บาทพ่อสมพรก็คือพ่อพรบ้านดุงเนาะค่ะเนาะ พ่อพรบ้านดุง1,000 บาท ต่อมาก็คุณดาหวันบุญประ คม500 บาท แม่บุญมาชัยสาร500 บาท เนาะ อะไร ทองยม โอ้ยายท่องบ่ จากสวีเดนลูกสาวเพิ่น โอ้ยเขียนจังไหนเนาะนี่คุณยายทอง ยมสีดำ จากสวีเดน บ่รู้คือกันเนาะ แต่ว่าโตเพิ่นอยู่หนองบัวลำภูลูกสาวเพิ่นอยู่สวีเดนเนาะ 1,000 บาท โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เขียนโดนลายจนบ่รู้หยังเป็นหยังคุณปัทมา 1,000 บาทเนาะค่ะเนาะนสวราพรนันทโกวัฒน์200 บาท แม่บุญมาชัยสาร500 บาทบริจาคมาอีกบ่ บริจาคมาอีกหรือซ้ำเนาะเนาะ แล้วก็คุณแม่มยุรีสุวรรณศรี500 บาทคุณนัท เอี่ยมปทุมศักดิ์999 บาทเนาะ999คุณจันทาปทุมชาติ500 บาทคุณศศิการบุญสา200 บาท คุณเพลินเนาะค่ะคุณเพลิน นามสกุลอิหยังกับแจก300 บาทค่ะท่านผู้ชม คนไหนที่อ่านผิดหรือว่าซ้ำสองเจ๊แดงก็เอาลงคือกันเด้อค่ะเด้อเพิ่นอาจจะมารอบสองหรือบ่มาก็แล้วแต่เจ๊แดงก็เพิ่มไปเลยเนาะค่ะเพราะเจ๊แดงก็ถวายสร้างหลังคาน้ำเพิ่นอยู่ที่100,000 บาทเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เงิน FC ของเราก็จะได้ประมาณรวบรวม แล้ว 9,800 7,000 9,000 9,800 ประมาณ 16,000 หมื่น ประมาณ 17,000 เนาะค่ะเนาะ ประมาณ 16,000 กว่าก็จะว่าเป็นหมื่นประมาณ 17,000 อะ แม่นอยู่ แล้วก็กับของเดือนสกาวกับของมดชาแนลอีกนะคะท่านผู้ชม ยังไม่ได้มาส่งมาเนาะให้เขาอ่านของเขาเองให้เขามอบถวายเองเนาะค่ะท่านผู้ชม เราก็จะไปแห่วันที่12นะคะ12ถวายวันที่13แห่ผ้าป่ารวมโมทนาน้ำกันค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมได้รับบุญกุศล ในครั้งนี้นะคะอายุวันนะสุขภาละขอให้มีความสุข ทำกิจการงานใดอย่าได้ขัดข้องเนาะอย่าให้ขัดข้องขอให้ราบรื่นทุกผู้ทุกคนเนาะปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดในทางที่ถูกที่ควรก็ขอให้ท่านผู้ชมจงสำเร็จผลเนาะ อยู่ดีมีสุขเนาะ อยู่ดีมีสุขกันทุกคนนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากเจ๊แดงและขออนุโมทนาบุญ สาธุกับท่านผู้ชมที่ทำ เอาเว้าไปว่ามาทั้งเว้าไทยเว้าแล้วที่ร่วมทำบุญกับเจ๊แดงเนาะค่ะผลบุญก็ขอให้ส่งให้ไปให้ถึงเนาะถึงอยู่แล้วค่ะปู่เฮาอธิษฐานจิตถึงแน่นอนเพราะว่า เพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์ ที่เจ๊แดงว่าดีที่สุดแล้วเนาะ ดีที่สุดแล้ว เพิ่นก็ถือศีลครบภาวนาแผ่เมตตาให้ทุกสรรพสัตว์เพิ่นมีแต่ความเมตตา ต้นไม้ต้นไหลแม้แต่สัตว์แม้แต่มดแต่แมงนะเพิ่นก็บ่ให้เหยียบเพิ่นก็บ่ให้ฆ่า เนาะ เพิ่นก็ถือว่าถือศีลดีจิตเพิ่นเป็นฌานจิตเพิ่นเป็น อิหยังล่ะ ดีแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ ดีสุดๆ คิดว่าสุดยอดแล้วที่มีพระอย่างนี้มาโปรดภายเฮาเนาะ มาโปรดภายให้เฮาฮู้บาปบุญคุณโทษ ให้เฮาฮู้ในการทำบุญ ภาวนา ภาวนาดูลมหายใจของตัวเองอย่างเดียว เพิ่นบอกนั่นนะ อย่าเอาอะไรมาใส่ใจนะคะ ก็เจ๊แดงได้อยู่ใกล้เพิ่นก็รู้สึกเป็นบุญอยู่ดอก <laughs> เพิ่นมาโปรดภายถึงที่แล้วเนาะ โปรดภายถึงที่แล้ว ก็รู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณในพระพุทธศาสนาเนาะค่ะเนาะ ได้ตามรอยพระพุทธศาสนา มีตรงใดก็อยากเสริม อยากสร้างเนาะ ตามกำลังศรัทธา เจ๊แดงก็บ่ได้ร่ำรวยมาจากไส ก็ทำตามกำลังตัวเองเลยค่ะ ทำตามกำลังของตัวเอง มีหน่อยทานหน่อย มีหลายทานหลาย แต่ว่า <laughs> มีหลายทานหลาย มีส่ำนั่นล่ะค่ะ ทำพอได้กินได้ทานแล้วก็พอได้อันนั้นเนาะ มีเงินให้เหลือกินเหลือเก็บ แล้วก็ได้ทำบุญตามรอยพระพุทธศาสนาเนาะค่ะท่านผู้ชม 10 บาท 1 บาทก็เป็นบุญกุศลมหากุศลเนาะ ในที่จิตบริสุทธิ์ของท่านได้ทำเนาะ เจ๊แดงก็เว้ามาตามครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าเนาะ ทาน 5 บาท 10 บาทก็อาจจะได้กว่าคนที่ทานเยอะๆ ก็ได้ ให้จิตบริสุทธิ์นะ ไม่ต้องกังขาว่าเราจะเอาไปทำอะไร เราจะโกง ไม่ต้องเข้าใจว่าเงินทานแล้วมันจะถึงวัดหรือเปล่าเนาะ อย่าให้คิดแบบนี้เนาะ ทานไปแล้วก็ให้ขอให้มีจิตเมตตา เจตนารมณ์ของเขาไปจั่งซั้น เขาก็คงจะเอาไปเชื่อใจในบุญกุศลของตัวเองที่ทำเนาะ คนที่รับมาแล้วก็เอาเข้าพกของเจ้าของ มันก็บ่สบายใจ มันก็บ่แม่นที่ถูกต้องดอกเนาะค่ะ เฮาทำ คนที่เป็นสื่อกลางนี่ เขาก็ทำคือกัน ทำเหมือนกัน ในรายชื่อที่ขาดตกบกพร่องเนี่ยก็อาจจะขาดตกบกพร่องได้ แต่ว่าเจ๊แดงก็ทำไปเยอะ แล้วก็ร่วมสร้าง ก็ถือว่าเงินส่วนนี้ก็เอาถวายพระคือเก่าเนาะ เพราะเจ๊แดงก็ให้เยอะเหมือนกันเนาะ ก็ถือว่าร่วมสร้างกับเจ๊แดงคือเก่าเนาะ เงินของท่านไม่ไปไหน ไม่จะอ่านรายชื่อตกไม่ตกเนาะ รายชื่อฉันไม่มี จะเอาให้ฉันหรือเปล่า เงินอยู่กับเจ๊แดง เงินเจ๊แดงนี่กะทำบุญหลายแล้ว กะถือว่าโมทนากับเจ๊แดงนะตรงนั้นเนาะ อาจจะขาดตกบกพร่องที่แอดมินเราไม่จดหรือผิดพลาดหรือจั่งใดเนาะ ท่านผู้ชม อย่าคิดมากในการทำบุญ ท่านทำมาให้เจ๊แดง เจ๊แดงก็ไปทำต่อทุกที่ทุกสถานที่ที่เจ๊แดงไป เจ๊แดงก็ได้ร่วมทำบุญตามกำลังเนาะ 200 500 1,000 เนาะ ตามสถานที่เจ๊แดงไป ที่เจ๊แดงเห็นสมควรว่าสิทำบุญเท่าใด เงินในกระเป๋าเจ้าของมีเท่าใดเนาะค่ะเนาะ ไม่ใช่ว่าทำบุญเอานาเด้เราทำด้วยใจบริสุทธิ์คือเฮามีแล้วเฮาก็อยากให้ ถ้าเรามีแล้วเราก็อยากทำบุญ เวลาเฮาบ่มีน่ะ เฮาก็อยากทำเฮาก็บ่ได้ทำก็ทำหน่อยทำบาทหนึ่ง2 บาทโอ้ยอยากมีเงินทำนำเพิ่นหลายๆเด้ก็ปรารถนาเอาภาวนาเอาเนาะ จังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ได้ชี้แจงแถลงไขแล้วนะคะส่วนครีมใครจะสนใจก็ทักไลน์มาได้เนาะ 0928892568 ก็ จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วก็ไลน์สิขึ้นแล้วก็ทักมาว่าสนใจครีมเราก็จะให้ข้อมูลนะเก็บเงินปลายทางค่ะเก็บเงินปลายทางหมดเลยถ้าท่านไม่สะดวกอยู่บ้านก็โอนก็ได้ก็ขอเบอร์บัญชีเนาะถ้าท่านไม่สะดวกนะ ถ้าท่านอยู่บ้านตลอดคิดว่าเข้าไปส่งได้ก็จ่ายเงินให้กับไปรษณีย์ก็บอกว่าเก็บเงินปลายทางเนาะค่ะเนาะ ยูแคร์สกินก็ มันจะไอ กลางคืนเนี่ยจะทำให้ผิวนุ่ม เต่งเป่ง ลบรอยริ้วรอยได้เนาะค่ะในกระปุก2กระปุกก็จะเห็นผลเลยเนาะค่ะสำหรับริ้วรอยหน้ากระจ่างใสกระปุกแรกก็น่าจะเห็นผลระดับหนึ่ง 2-3 กระปุกก็จะเห็นผลระดับหนึ่ง แต่ว่าริ้วรอยนี่กระปุกที่2นี่เห็นได้ชัดเลยว่าท่านดีขึ้นแล้วก็หน้ากระจ่างใสด้วยสบู่ด้วย ควบคู่กันไปเนาะอย่าขี้ขลาดทาผู้ใดขี้ขลาดทารับรองว่าบ่งามกันแล้วกันเนาะหน้าบ่ใสเนาะใครขี้เกียจทา ถ้าคน ได้ไปแล้วนี่ บ่ทาจักเที่ย ก็ บ่สวยบ่งามคือกัน2 มื้อ 3 มื้อยังทาเทียเดียวเหมือนกินยาถ้ากินไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่เป็นผลถ้าเราใช้ทุกวันทุกวันมันค่อยเป็นผลนี่กับยาคือกันไม่ว่าครีมว่ายาถ้าเฮาหยุดกินซ้ำเริ่มต้นใหม่ถ้าเฮาหยุดทาก็ซ้ำเริ่มต้นใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันเดี๋ยวจะไปตามพ่อพรแล้วก็ปู่นิรนามวันนี้จะไปปู่ในตำนานพระหัตถ์ตั้งชื่อให้ปู่ในตำนานเพราะว่า แต่ก่อนๆน่ะเลขเพิ่นเข้าบ่อยๆจนหมู่บ้านนั่น ซื้อนำเพิ่นตลอดเลย บัดนี้ ก็มาบ่ถูกบัดนี้พวกเฮาไปเอามันถูกน่ะ750เพิ่นให้ว่างหันกับ501เนาะ กับ35แค่นั้นเนาะ เพิ่นนัดมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นนัดมื้อนี้เนาะ นัดวันที่10ค่อยมา เจ๊แดงก็เลยสิเข้าไปมื้อนี้กับหมด Channel กับนกนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีแล้วก็หวยพ่อน้อยดาวเรืองเนาะ งวดก่อนเพิ่นก็เข้างวดนี้ก็มาเบิ่งใส่กันหลายๆที่คนเคยเข้า เข้านี้ไม่ใช่จับคู่ให้เข้านะ ที่เขาวางไว้นะสี่ตัวหรือห้าตัวหรือหกตัวน่ะ มันเข้าคือหวยพ่อสีเนี่ย ก็เข้ามาทั้งบนทั้งล่างเลยที่งวดก่อนให้มาสามตัวนะ หาตัวใส่เขาก็มาวิเคราะห์เอาค่ะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าจะซื้อตามแล้วก็ ให้เขาให้จับให้เป็นคู่เป็นคู่ จะซื้อตามทั้งหมดก็ไม่ได้ เราต้องเอาเสี้ยนนั่นเสี้ยนนี่มาเบิ่งกันว่าความเป็นไปได้ความเข้ามันอยู่ตรงไหนเนาะ เอาเว้ามากไป ตามหวยปู่ในตำนาน ตามหวยพ่อสี แล้วก็จะเข้าไป วัดธุดงค์ วัดปู่ธุดงค์ จะไปถามเพิ่นเรื่องการทำถนน เพิ่นได้หินมาจากไส แล้วก็ได้บ่ เจ๊แดงก็สิร่วมสร้างถนนนำเพิ่นสามรถ สามรถประมาณรถละ 800-900 นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม 900 ละหินเนาะ เอาไปละค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันสำหรับปู่ปริศนาพรุ่งนี้ หวยพ่อพรก็พรุ่งนี้นะคะ วันที่ 11 นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ ในวันนี้ค่ะ